ครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกันทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผม จะทำในส่วนของ ไฟล์งาน 3D ของ SketchUp นะครับ ที่เราเขียน 3D กับ SketchUp นะครับ เราจะเอามาทำในส่วนของไฟล์งานนำเสนอนะครับ เช่นแบบนี้ นะครับ คือเราเอามาจาก 3D จาก SketchUp นะครับ เราไปทำยังไง เราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่เราเปิดไฟล์โปรแกรม SketchUp นะครับ ซึ่ง ไฟล์โปรแกรม SketchUp ตรงนี้ เราได้เขียนไว้นะครับ แล้วเราจะเอาไฟล์รูปภาพตัวนี้ ไปทำงาน present ต่างๆนะครับ เอาไปใช้กับ Word ก็ได้ ไปใช้กับ Excel ก็ได้ หรือไปใช้กับ Photoshop หรือไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีวิธีหรือมีแนวทางที่สะดวกและง่ายนะครับ เทคนิคการทำที่ง่ายกว่านี้ก็ แนะนำกันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับผม อันนี้เราจะเซฟไปเป็นไฟล์ JPEG ก็คือไฟล์ JPG นะครับ เราจะเอามุมมองไหนของอันนี้ก็ได้นะครับ มุมมองซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แต่ในส่วนของผมผมจะเอาเป็นมุมมองของประมาณนี้นะครับ โดยเริ่มต้นที่เราไปเซฟงานก่อนนะครับ เราจะเซฟออกมาเป็นไฟล์ JPEG เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วเข้ามาที่ Export นะครับ ผมจะไปที่ 2D ตรงนี้นะครับ ไปที่ 2D ปึ๊บ นะ ทีนี้ หน้านี้มันก็จะถามมาว่าเราจะ ไปเซฟไฟล์งานไว้ที่ไหน ผมเอาไว้เดสก์ท็อปด้วยกันง่ายๆ ข้างหน้านะครับ แล้วก็ตั้งเป็นชื่อไป ผมชื่อเป็น งานอันนี้ว่า เป็นงาน ไฟล์งานนำเสนอแล้วกัน นะครับ ไฟล์งานนำเสนอ ไฟล์ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันที่ผมเคยทำชื่อไว้ ไฟล์งานนำเสนอ นะครับ โอเค ทีนี้เราสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะเป็นนามสกุล JPG นะครับ แล้วก็ Export ออกไป นะครับ ตอนนี้เราไปดูที่ Desktop ที่เราเอาไปลงไว้นะครับ เนี่ยครับ ที่เราไปลงไว้ ไฟล์งานนำเสนอนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาทำยังไงถึงจะตัดเฟรมตัดกรอบออก ได้นะครับ ให้มันเหลือแค่ ชิ้นงานที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมใช้ Photoshop มาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ Photoshop มาช่วยอีกทีหนึ่ง โดยที่เรา เปิดอันนี้ไป ผมจะเปิดเป็นหน้ากระดาษนะผมจะไม่อธิบายในส่วนของ Photoshop แล้วกันนะครับ ผมเปิดเป็นหน้ากระดาษเข้ามานะครับ แล้วผมก็ตั้งเป็นให้มันเป็นแนวนอนก่อน เราก็ไปเปิดไอตัวไฟล์ที่เราเซฟมาจาก SketchUp เมื่อกี้นะครับ เราไปเปิด ซึ่งมันจะอยู่ในไฟล์ Desktop นะครับ อยู่ในไฟล์ Desktop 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 เนี่ยครับ ไฟล์งานนำเสนอนะครับ นี่เราก็เปิดนี่เลย นะครับ มาแล้ว ซึ่งไอตัวนี้เมื่อกี้เราเอามาจากไอตัว SketchUp นะครับ แล้วทีนี้เราจะตัดในส่วนของขอบนอกนี่ออกก็คือเฟรมนอกที่เป็นสีเทาๆนี่ออกเพื่อที่จะ ให้เหลือแค่ชิ้นงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ เราก็ จับตัวนี้มาวางไว้ที่กระดาษที่ผมเลือกมาเมื่อกี้ที่เป็นกระดาษ A4 ของผมนะ ผม เอามาเลื่อนไว้นี่ก่อน อันโอ้ยโทษทีโทษทีผิด อันนี้คือเป็นเทคนิคที่ผมทำใช้งานปัจจุบันฮะ ท่านใดที่มีเทคนิคง่ายๆก็นี่ก็แนะนำกันเข้ามานะครับ อันนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าผมใช้ทำแต่แบบนี้มานะครับ เทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกคำสั่งนี้เลย ปึ๊บ ตัด ผมจะตัดนี่ออก เนี่ย ตัดออกแล้ว ตัวนี้ก็จะมีแค่ชิ้นงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลย นะครับ แล้วผมก็ เอา background หลังออกนะครับ มันก็เหลือแค่ชิ้นงานนี้ชิ้นเดียว แล้วก็ขยายหน่อย นะครับ ต่อไปผมจะเอาภาพนี้ออกไปใช้งานแล้ว โดยที่ผมจะเซฟเป็น PNG นะ เป็นนามสกุล PNG เท่านั้น ก็มาที่เซฟนะครับ Save as นะครับ ลงไว้ที่ Desktop เหมือนเดิมนะฮะ จะได้ไม่หลง เราก็เลือกชื่อนะครับ ไฟล์งานเป็น PNG แล้วกัน ไฟล์งานเนี่ยผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน นะครับ ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว รูปภาพ PNG ล่าสุด ภาพ PNG ล่าสุดแล้วกันนะครับ ล่าสุด PNG ล่าสุด แล้วเราก็มาเปลี่ยนนามสกุลตรงนี้ด้วย อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ มาเปลี่ยนนามสกุลเป็น PNG เนี่ยครับ PNG ปึ๊บ โป๊ะเลย มันจะถามว่าแทนไฟล์ PNG ตัวเดิมหรือเปล่า ผมก็จะแทนนะ เพราะว่าผมเซฟมาก่อนหน้านี้ละ not frame ไม่เอาเฟรมนะฮะ ปึ๊บ ทีนี้ผมก็จะไปเปิดดูนี่มันจะเจอ เนี่ยครับ ภาพงานนำเสนอไฟล์ PNG นะครับ ทีนี้โอเค เราได้แบบนี้แล้ว เราจะเอามาใช้งานได้เลยทีนี้ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างผมเอามาใช้งานกับไอตัว Excel แล้วกันนะครับ ผมเอามาใช้งานกับตัว Excel แล้วกันนะครับ ผมก็แค่แทรกออกมา แทรกรูปภาพมานะครับ ตัวไหนเอ่ยเมื่อกี้ ตัวที่ชื่อว่า PNG นี่ไงครับ ผมก็แทรกออกมา เนี่ยครับ มันก็จะได้งานที่ไม่มีขอบนะครับ ที่เราจะเอามาทำงานนำเสนอหรืองานส่งโปรเกรสหรือส่งงานอะไรต่างๆได้เลยนะครับนะยืดหดขยายได้นะครับ เราก็เอามาใช้ในตรงนี้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเอาไฟล์งานจากโปรแกรม SketchUp นะครับ เพื่อที่จะมาลงในไฟล์งานที่เราจะทำนำเสนอนะครับ ซึ่งจะเซฟไฟล์งานออกมาเป็น JPEG นะครับ แล้วผมก็มาตัดอีกทีหนึ่งโดยโปรแกรม Photoshop นะครับ เพื่อที่จะให้ขอบข้างๆนะมันออกให้เหลือแต่ชิ้นงานที่เราจะเอานำมาใช้งาน แล้วก็เอาชิ้นงานนั้นๆนะมาประยุกต์ใช้ในส่วนของ Excel นะครับ หรือท่านจะเอาไปใช้ใน Word ก็ได้ เอาไปใช้ในหลาย ๆ โปรแกรมที่ทำนำเสนอหรือใช้กับ PowerPoint ก็ได้นะครับ ครับผมท่านใดที่มีเทคนิคดีๆนะครับนำเสนอได้นะครับใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ